ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานเกี่ยวกับ การเปิดปิดข้อสอบนะครับแล้วก็การแรนดอมตัวข้อสอบหรือการแรนดอมตัวเลือกของข้อสอบครับแบบอย่างง่ายนะครับแบบครับก็วันนี้ครับก็จะเป็นการอธิบายการใช้งานเบื้องต้นเท่านั้นนะครับย้ำนะครับเป็นการใช้งานเบื้องต้นเท่านั้นนะครับก็ขั้นตอนแรกก็คือเราก็มาเปิดที่ Google ของเราครับแล้วก็ เราก็ทำการล็อกอินนะครับเลือกบัญชีที่เราต้องการใช้นะครับทีนี้ก็เลือกเป็นบัญชีของโรงเรียนนะครับตอนนี้ก็คือเป็นบัญชีของโรงเรียนนะครับพอกดเข้าบัญชีของโรงเรียนเสร็จแล้วนะครับ ที่จริงเราสามารถกดที่ Google Form ได้เลยนะครับแต่ว่าทีนี้เพื่อจะให้เป็นความเป็นระเบียบครับก็กดที่ Google Drive ก่อน นะครับ ครับเมื่อเปิด Google Drive เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการ สร้างโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์ไว้สำหรับเก็บฟอร์มนะครับของรายวิชาที่ผมต้องการสร้างขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับเป็นโฟลเดอร์วิชา ไอ ที นะครับ เป็นโฟลเดอร์รายวิชา ไอ ที นะครับ อ่าทีนี้ก็กดเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ ครับเมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอ โฟลเดอร์ว่างๆนะครับก็กดคลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่ Google Form เลือก Google Form ครับแล้วก็เลือก แบบฟอร์มเปล่าครับ ครับก็รอสักครู่นะครับระหว่างที่ กำลังดาวน์โหลดอยู่ครับก็เมื่อเปิดเสร็จแล้วครับก็เจอหน้าฟอร์มเปล่า แบบนี้นะครับให้เราตั้งตั้งชื่อฟอร์มก่อนนะครับสมมติผมเขียนว่า แบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบ ไอ ที นะครับ ไอ ที หนึ่งทับ ไอ ที หนึ่งทับหนึ่งนะครับ สมมตินะครับ อ่าโอเค ทีนี้ ก็เพิ่มคำอธิบายนิดนึงนะครับข้อสอบ ข้อสอบรายวิชา ไอ ที นะครับ ข้อสอบตอนไหนนะครับแจ้งไปเลยครับสอบเวลา สอบเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับโอเคครับ ครับเบื้องต้นก็คือนี่คือเป็นหน้าตาปกติของ Google Form นะครับนะครับก่อนอื่นจะมาแนะนำการตั้งค่าก่อนนะครับก็ โดยปกติให้เราไปที่เมนูตั้งค่านะครับจะมีแท็บอยู่สามแท็บก็คือมีคำถามมีการตอบกลับนะครับแล้วก็มีการตั้งค่านะครับ ครับเบื้องต้นก็คือไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับก็เราต้องการทำเป็นควิสนะครับต้องก็คือมีการกำหนดคะแนนเต็มระบุคำตอบหรือว่าเหมือนเก็บคะแนนให้ตรวจให้ตรวจคำตอบอัตโนมัติเราก็เลือกคำว่า ทำแบบทดสอบนะครับ โอเคครับทีนี้ เราก็จะเห็น ตัว รายการทั้งหมดนะครับเราก็สามารถติ๊กเลือกได้ว่าจะ ให้แสดงหรือว่าไม่ให้แสดงนะครับ ครับก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็เลือกตั้งนี้ไว้ครับเดี๋ยวก็มาดูตรงนี้นะครับ ผู้ตอบจะเห็นคำตอบที่ตอบผิดนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นไม่ได้ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับคำตอบที่ถูกต้อง ผู้ตอบจะเห็นคำตอบที่ถูกต้องหลังจากที่รับคะแนนแล้วจะให้เห็นหรือเปล่านะครับ ผมปิดหมดเลยครับ ค่าคะแนนผู้ตอบจะเห็นคะแนนเต็มและคะแนนที่ได้รับ สำหรับคำถามแต่ละข้อ จะให้นักเรียนเห็นไหมว่าแต่ละข้อเขาทำถูกไหม ถ้าไม่อยากเห็นก็ปิดนะครับแล้วแต่ตรงนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เราว่าเราจะเปิดหรือปิดนะครับ แล้วก็อ่านแล้วก็ดูนะครับ แล้วก็คะแนนตั้งต้นนะครับ ก็ตั้งเป็นศูนย์ไว้ก็ได้ครับ เราค่อยไปแก้ไขในตัวคำถามนะครับ ครับการตอบกลับครับ การตอบกลับก็คือเราเลือกว่าจะรวบรวมอีเมลหรือไม่นะครับ ผมแนะนำว่าเป็นให้รวบรวมอีเมลไว้ว่าถ้าเป็นของนักเรียนก็คือ นักเรียนก็ต้องใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ เวลาทำแบบทดสอบ ระบบก็จะเก็บอีเมลไว้ด้วยจะได้รู้ว่าเป็นของใครนะครับ แล้วก็ตัวจำกัดนะครับจำกัดให้เฉพาะ อีเมลโรงเรียนหรือเปล่าครับ ถ้าต้องการให้เฉพาะอีเมลโรงเรียนก็ต้องเปิดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ต้องการให้ต้องการให้เป็นสาธารณะใครๆก็กรอกได้ก็ปิดตรงนี้นะครับ แต่ว่าแนะนำตัวนี้ให้ เปิดไว้ครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นการยืนยันตัวตนด้วยว่าเป็นนักเรียนของเราอย่างเดียวนะครับ ต่อไปก็ไปที่จำกัดให้ตอบกลับได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับ ก็ตรงนี้ ถ้าเราปิดแบบนี้อยู่แปลว่านักเรียนอาจจะทำข้อสอบได้มากกว่าหนึ่งครั้งในกรณีที่เขามีเวลาเหลือนะครับแต่ถ้า คิดว่าข้อสอบของเราออกแบบมาเพื่อ นักเรียนทำครั้งที่สองไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้า ให้ชัวร์คือทำได้แค่ครั้งเดียวก็เปิด ได้เลยนะครับ ครับ โอเคครับเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับการตั้งค่าพื้นฐานนะครับก็คือหนึ่งก็คือในส่วนของอยากให้เห็นอยากให้นักเรียนเห็นคำตอบถูกผิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็อยากจะเก็บอีเมลหรือเปล่า หรือว่าจะจำกัดใครให้เข้าแล้วก็จำนวนครั้งที่เข้านะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับคือเรื่อง ติ๊กแบบทดสอบนะครับ ครับทีนี้มาดูที่คำถามเรามา test คำถามก่อนนะครับ มา test คำถามสมมุตินะครับอ่าผม ใส่ใส่คำถามตัวอย่างเข้าไปนะครับอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับวิชา ไอ ที โดยตรงนะครับ แต่ว่า ใส่เป็นคำถามเป็นตัวอย่างไว้เฉยๆนะครับ สมมติหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับคำตอบอ่าเป็นศูนย์ เป็นเป็นศูนย์ เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนะครับ ทีนี้ พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็ต้องเฉลยคำตอบนะครับ แล้วก็กดกดเฉลยคำตอบนะครับ ว่าคำตอบข้อไหนที่ถูกต้องหนึ่งบวกหนึ่งก็คือเป็นสองนะครับแล้วก็เราใส่จำนวนคะแนนในข้อนั้นๆ สมมติข้อหนึ่งคะแนนนะครับ แล้วก็กดหนึ่งคะแนนนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็กดจำเป็นเพราะว่าเด็กต้องทำข้อนี้ หรือว่าถ้าเราว่าไม่จำเป็นไม่บังคับ ถ้าไม่ทำก็กดข้ามไปก็แล้วแต่ถ้าบอกว่า ถ้าเรากดจำเป็นแบบนี้แปลว่าเด็กก็ต้องทำข้อนี้นะครับ แต่ว่าผมจะเลือกว่าเด็กต้องทำทุกข้อถึงจะส่งได้ห้ามข้ามข้อแล้วแต่แล้วแต่ผู้สอนเลยนะครับ ว่าจะเลือกจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าเราเลือกจำเป็นแปลว่าเด็กต้องทำข้อนี้ด้วยครับผม ทีนี้ ครับก็ เสร็จแล้วนะครับคือดูเฉลยคำตอบนะครับ ก็คือเลือกข้อสองนะครับ ใส่คำถามเสร็จให้เรียบร้อยแล้วก็เฉลยคำตอบ แล้วก็ใส่คะแนนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ผมมาเพิ่มอีกข้อหนึ่งนะครับ ผมมาเพิ่มอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นข้อที่สองนะครับ เป็นสามคูณสองนะครับสามคูณสองได้เท่าไหร่ครับ ก็ใส่เป็น ห้านะครับ เป็นหก นะครับ เป็น เจ็ดนะครับ เป็นคำถามแบบสามตัวเลือกนะครับนะครับ เมื่อเราใส่คำถามเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมใส่เฉลยคำตอบนะครับสามคูณสองได้หก นะครับ ได้หก ก็ใส่คะแนนจำนวนคะแนนที่ที่ตั้งค่าไว้นะครับ เราเลือกว่าข้อสองเนี่ยมีแค่หนึ่งคะแนนนะครับ ครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กรณีสมมติว่าข้อสองเราใส่เป็นสองก็ได้ครับ เป็นสองคะแนน เป็นการคูณเป็นสองคะแนนเยอะหน่อยครับ แล้วก็เลือกว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็แล้วแต่ผู้สอนนะครับ ก็ผมเลือกว่าข้อนี้จำเป็นต้องทำ ครับ ครับเบื้องต้นนะครับก็เรามาดูตัวอย่างนะครับว่าพอเราทำข้อสอบออกมาแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างเป็นแบบไหนครับ อ่าตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างก็คือเป็นตัวข้อสอบนะครับ ทีนี้พอเราลองกด refresh ดูนะครับ คำถามก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับเพิ่มเติมนะครับส่วนเสริมในส่วนของการ ให้ให้ระบบเปลี่ยนคำตอบนะครับ จากลำดับศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยให้เป็นให้สามารถเปลี่ยนเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์หรือว่า ศูนย์ หนึ่ง สอง หรือว่าสอง หนึ่ง ศูนย์ก็ได้ครับ ก็สามารถไปที่ตรงนี้นะครับ ไปของแต่ละข้อเลยนะครับ สมมติ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเราต้องการให้มันสลับตัวเลือกนะครับ กดที่คำถามนะครับ แล้วก็เลือกสลับลำดับตัวเลือกนะครับ อ่าลองลองลองมาดูที่ตัวอย่างนะครับลองกดดูนะครับ อาจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้จากศูนย์ หนึ่ง สองเป็นสอง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ถ้าเรา refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบก็จะสลับไปมาอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระบบก็จะสลับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละคนก็จะได้ตัวตัวเลือกไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เช่นเดียวกันกับข้อสองครับ เราก็ทำการสลับตัวเลือกเหมือนกันนะครับ อ่าโอเคครับ เรามาดูครับว่า ข้อสองจะสลับตัวเลือกไหมครับ จากห้า หก เจ็ดเป็นอะไรนะครับ อ่าก็เป็นหก เจ็ด ห้าระบบก็จะสลับตัวเลือกให้นะครับ อันนี้ในส่วนของ อาการสลับตัวเลือกนะครับ ครับต่อไปเป็นในส่วนของการตั้งค่านะครับ เราจะเปิดปิดตัวข้อสอบนะครับ ถ้าเราจะเปิดปิดตัวข้อสอบเราสามารถเปิดปิดได้จาก Google Form ได้เลยบางที่จริงมีส่วนเสริมนะครับ แต่ว่าส่วนเสริมอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างด้วยนะครับ นะครับในส่วนของการตอบกลับเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยตัวพอเราสร้างปุ๊บมันจะเปิดคำว่าเปิดรับคำตอบในที่นี้นะครับ พอเราเกิดเปิดรับคำตอบแบบนี้เวลาแบบทดสอบเราส่งให้นักเรียนนักเรียนก็จะเห็นคำตอบ แบบนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้ให้เรา ลองปิดนะครับ ถ้าเราลองปิดนะครับ มาดูว่า พอเรา refresh ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ อ่าก็จะขึ้นว่าแบบฟอร์มนี้ไม่รับคำตอบแล้วนะครับ หรือว่ายังไม่เปิดหรือว่าหมดเวลาแล้วก็ได้นะครับ ถามว่าเราต้องการแก้ไขข้อความตรงนี้ได้ไหมนะครับ ก็เราสามารถแก้ไขข้อความตรงนี้ได้ครับไปตรงนี้นะครับ ก็แก้ว่า เวลาเริ่มสอบนะครับ สมมติข้อสอบยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เวลาเริ่มสอบ สอบ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ศูนย์ศูนย์ น นะครับ ก็เรามา refresh ที่หน้าตัวตัวข้อสอบนะครับ ครับตัวข้อสอบ ตัวข้อสอบก็จะขึ้นคำว่าเวลาเริ่มสอบ ขึ้นกี่โมงกี่โมงนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่ถึงเวลาหรือว่าผู้สอบยังไม่ได้เปิดเนี่ย ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับนะครับ ถ้าเราสมมติสอบบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาบ่ายโมงนะครับ ผู้สอนผู้สอนหรือว่าผู้คุมสอบนะครับ ก็มาเปิดตัวข้อสอบครับ แล้วก็เด็กนักเรียนก็มากด refresh นะครับ กด refresh ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะทำการเปิดข้อสอบ นะครับ เปิดข้อสอบให้นักเรียนได้ลองทำนะครับ อ่าโอเคครับ อันนี้คือในส่วนของการเปิดปิดตัวข้อสอบครับ กดตรงนี้เองครับ เปิดปิดข้อสอบในแท็บของการตอบกลับนะครับ ถ้าเราปิดแปลว่าเด็กจะไม่สามารถทำข้อสอบได้ หรือว่าถ้าเด็กที่กำลังทำข้อสอบอยู่และส่งไม่ทันก็จะไม่สามารถส่งได้นะครับ อ่าอันนี้ในส่วนของการเปิดปิดข้อสอบนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าข้อต่อไปนะครับ ก็คือสมมุติเรามีคำถามอยู่สองข้อนะครับ ถ้าเราเมื่อกี้เราสลับตัวเลือกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะสลับข้อคำถามจาก นี้อยู่ข้อที่หนึ่งอันนี้เป็นข้อที่สองแทนนะครับ เราสามารถ ไปเลือกที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของคำถามนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ การนำเสนอนะครับ การนำเสนอ นะครับ แล้วก็เลือกแสดงเลือกเป็นสับเปลี่ยนคำถามของคำสับเปลี่ยนลำดับของคำถามนะครับ เราเปิดไว้นะครับ พอเราเปิดไว้ปุ๊บ เรามาดูที่คำถามนะครับ ในในตัวของการออกแบบเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับ เราไปดูที่ตัวอย่างนะครับ สมมติตอนนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นข้อหนึ่งนะครับ พอเรากด refresh เราเปิดการจัดลำดับเนี่ย ระบบก็จะสลับคำถามนะครับ สลับคำถามและสลับคำตอบภายใน ภายในตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าระบบจะแรนดอมไปแบบไหนยังไงครับ ก็อันนี้คือการสลับ ข้อคำถามนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แล้วเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ ก็ เราก็ทำการ ตั้งเซตค่าต่างๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ ส่งนะครับ ส่งให้นักเรียนนะครับ กดส่งนะครับ แล้วก็กดลิงก์นะครับ แล้วก็ ตัดเป็น short ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ Copy นะครับ คัดลอก ครับ เราก็ส่งให้นักเรียนนะครับ สมมติเราบอกว่า เราบอกว่าเรายังไม่ เราบังคับมาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่านักเรียนที่จะทำข้อสอบนี้ได้ต้องจำกัดผู้ใช้ในโรงเรียนทำเท่านั้นนะครับนะครับ เรามาดูว่า ถ้า เราไปเปิด เราส่งให้นักเรียนเนี่ยนักเรียนจะเห็นประมาณไหนนะครับ อ่ะเมื่อเราเปิดครั้งแรกปุ๊บ เมื่อกี้เราเลือกว่าต้องเป็นนักเรียนทำเท่านั้นแปลว่าต้องมีการล็อกอินก่อนเท่านั้นนะครับ อ่าโอเคครับสมมุตินะครับ ผมล็อกอินไปนะครับ ครับล็อกอินเข้าไปครับ ก็จะเจอหน้าข้อสอบตรงนี้นะครับ อ่า โอเคครับอันนี้คือผมเข้ามาในในฐานะนักเรียนนะครับ อ่าลองย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ เราเปิดข้อสอบอยู่นะครับสมมติผมไปปิดข้อสอบปุ๊บ นะครับผมไปปิดข้อสอบ นะครับแล้วก็นักเรียนไปกด refresh อะไรบางอย่างครับ แล้วก็ข้อสอบก็จะไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเราไปปิดข้อสอบแล้วนะครับหรือว่ายังไม่ถึงเวลาก็ได้นะครับหรือว่าหมดเวลาไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักเรียนได้ทำนะครับ ในหน้านักเรียนก็ refresh หนึ่งครั้งครับก็ ครับสังเกตนะครับในหน้านักเรียนข้อสอบและตัวเลือกจะสลับกันนะครับ จะสลับไปมานะครับระหว่างสองข้อนี้นะครับแล้วก็ทำการเลือกนะครับ อ่านะครับเลือกสมมติว่าผมเลือกหนึ่งข้อผิดหนึ่งข้อนะครับแล้วก็กด submit นะครับ อ่าผมแปลว่าตรงนี้แปลว่าผมก็ส่งแบบแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ก็มาดูว่าสิ่งที่ผมตอบไปในฐานะนักเรียนเนี่ยผมตอบข้อไหนบ้างนะครับก็มีตอบข้อหกแล้วก็ศูนย์นะครับแต่ว่าไม่สามารถแก้ไขได้เพราะว่า เมื่อกี้ผม ตั้งไว้ว่าทำข้อสอบได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็มาดูที่การตอบกลับนะครับก็มีการตอบมาแล้วนะครับว่า ใครตอบมานะครับ ทีนี้ ก็มาดูว่าสิ่งที่เราให้นักเรียนตอบเนี่ยมันเข้าไปอยู่ตรงไหนนะครับกดที่ กดที่ตรงนี้นะครับ ครับ ก็ตัวตัวข้อสอบก็จะเห็นปรากฏขึ้นมาเลยนะครับว่าใครเป็นคนตอบนะครับ เมื่อกี้ก็คือผมกรอกด้วยอีเมลตัวนี้มันก็เลยใส่อีเมลตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวคะแนนจากได้สองคะแนนจากสามคะแนนนะครับ ก็ตอบคำตอบที่ถูกต้องก็คือตอบข้อสองซึ่งมีสองคะแนนนะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับ ก็จะได้เป็นการตอบกลับนะครับ อันนี้คือเป็นการทำแบบสอบถามหรือว่าควิสหรือว่าการสอบเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของการเปิดปิดข้อสอบ การสลับข้อสอบ การแรนดอมตัวเลือกนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดการทำข้อสอบแบบต่างๆเนี่ยพวกเราสามารถดูใน YouTube ต่างๆได้นะครับ เรื่องของการทำข้อสอบว่าจะทำข้อสอบแบบจับคู่อะไรพวกนี้ก็สามารถดูจาก YouTube ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์